เห็นบอกว่า เคยยางแตกมาแล้วรอบหนึ่งเป็นไงพาไปดูร่องรอยหน่อยพี่
ใช่ครับ
มาสวัสดีครับแฟนเพจ Lenso and Raiden Thai ครับวันนี้เราอยู่กันแถวปทุมธานีครับเดี๋ยวเรามาตามหาผู้ใช้จริงของ ล้อ Giant กันหน่อยดีกว่าว่าเสียงตอบรับเป็นไงกันบ้างครับวันนี้นิวเจอแล้วหนึ่งคันซึ่งอยู่ด้านหลังของเราเองเดี๋ยวไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าเสียงตอบรับจากผู้ใช้จริงเป็นไงบ้างครับ มาสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ชื่อแม็กครับผม
พี่แม็ก พี่แม็กรถพี่เป็น Toyota Revo ปีอะไรอะ
ปีสองพันยี่สิบครับ
ขนมาจากไหนเนี่ย
เอ่อจันทบุรีครับ
ใช้จริงเลยเหรอ
ใช้จริงครับ
ไหนเรารีวิวช่วงล่างรถเราหน่อย
ช่วงบ้างก็เป็น โช้คไขว้ หกตัวครับ
อ่า โช้คไขว้หกตัว
ครับ แล้วก็ช่วงล่างของมิตรดีเซล
อย่างนี้งบประมาณในการทำช่วงล่างเท่าไหร่อะพี่
แสนกว่าบาทนี่ครับ แสนต้นๆครับ
แสนต้นๆมีแหนบกี่แผ่นนะครับ
แหนบเจ็ดครับ
ฝั่งละเจ็ดแผ่นเหรอทำไมดูมัน
แหนบแหนบใหญ่นะครับ
อ๋อแหนบใหญ่ทำไมแหนบมันดูใหญ่จังอะพี่
มันเป็นแหนบบรรทุกของ
อ๋อเป็นแหนบสิบล้อปะ
ไอ้ไม่ใช่ครับ แหนบของมันเลยอะ
อ๋อแหนบของมันเลย
ใช่ครับ
อันนี้แบบว่าโอ้โหนานๆเจอช่วงล่างแบบอย่างนี้ที งบแสนกว่าขนจากไหนมาไหนอะพี่
ตลาดไทย เอ้ยจันมาตลาดไทยครับผม
อ่าโหสูงมาก อย่างนี้แล้วพวกล้อ Giant ที่พี่ใส่มานี่ติดตั้งมาจากไหนครับ
ของมิตรเลยครับ
อ๋อติดตั้งที่มิดดีเซลเลย
ใช่ครับ
เป็น Giant XL สาม นะครับตัวนี้สีตัวนี้ก็ หายากเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ก็คือพี่เอามาใส่เพื่อความ match
ใช่ครับ
โอ้โหหล่อมากแล้วห้องเครื่องอะไรอย่างนี้ได้ทำอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ครับ เดิมๆใช่ครับ
คือเป็นรถใช้งานอย่างเดียวเลย
ใช้งานอย่างเดียว
โหเฟี้ยวมาก แล้วอย่างนี้ใช้เวลาการเดินทาง นานไหมพี่
จากจันทร์มาตลาดไทยใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ สามถึงสี่ชั่วโมงครับ
สามถึงสี่ชั่วโมง
ใช่ครับ
การระบายความร้อนล้อแม็กเป็นไงบ้างครับ Giant
ดีครับดี เพราะว่าถ้ากระทะมันจะร้อนไวกว่า แต่อันเนี้ยมันระบายดีกว่าหน่อย
อ่า เห็นบอกว่า เคยยางแตกมาแล้วรอบหนึ่งเป็นไงพาไปดูร่องรอยหน่อยพี่
ใช่ครับ ไม่เป็นไรนะพี่ แค่สี สีถลอก สีถลอกเฉยๆ ทีแรกผมคิดว่ามันจะแตกไปแล้วนี่
อ๋อ อ่าอ่าตรงแถวแถวขอบตรงนี้มันจะมีรอยอยู่
ใช่ครับ
นี่ถ้าดูดีๆโอ้โห
มีรอบวงครับ
นี่จากผู้ใช้งานจริงนะครับรองรับน้ำหนักได้วงละสองตันห้า ยางระเบิดล้อแม็กไม่เป็นไรโอ้โหหล่อมากเลย
ทน
แต่งแล้วลงตัวใช้งานได้จริงด้วย นี่ ขอบคุณพี่มากนะครับสำหรับ การรีวิว
ครับผม <laughs> ครับ
ครับขอบคุณครับ การรับประกันล้อ Giant นะครับโครงสร้างตลอดสิบปีครับสี่สองปีเดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับสำหรับการรีวิวผู้ใช้งานจริงครับบ๊ายบาย ผลจริง